สวัสดีครับ วันนี้เรามาพูดถึงการวาด รูป เป็นลายเส้น vector ลักษณะนี้นะครับ นี้ผมได้ขอความร่วมมือกับ สมาชิกให้ช่วยส่งรูปตัวอย่างมา เพื่อจะทำการ สอนเทคนิคการวาดนะครับ จากเริ่มต้นเลยนะครับ แล้วก็ภายใน ห้า นาทีมีสมาชิกส่งรูปมาให้สามท่านนะครับ ผมก็จะเริ่มตามทีละท่านไปเรื่อยๆนะครับ ตอนนี้ผมจะเริ่มทำจากเพื่อนสมาชิกคนนี้ครับ ขอบคุณมากนะครับที่ส่งรูปมาให้เราทดลอง วาดกันนะครับ อันนี้ อันดับแรกเลยเราคือเราก็ต้องปรับปรุงภาพก่อนนะครับ อย่างเช่นภาพถ้าเราชินแล้วนี่เราสามารถจะมองเห็นลายเส้นได้ ง่ายๆ เราก็จะวาดตามไปได้เลย แต่ในกรณีที่สมมติว่าเรา ยังมองเส้นไม่ออกนะครับ เราก็นำมานำรูป มาทำการ แก้ไขนิดนึงนะครับ ก็คือเพิ่มตัว contrast เพิ่มขึ้นให้เราสามารถจะทำ สามารถจะเห็นเส้นได้นะครับ เราจะใช้เป็นเอฟเฟกนะครับ แล้วก็ adjust แล้วก็เลือกเป็น tone curve นะครับ โดยเราจะปรับเส้นเป็นเหมือนลักษณะตัว S นะครับ ตัวไฮไลท์ก็ดึงขึ้นนะครับ ตัว shadow ก็ drop ลง แล้วก็preview ดู นะครับ เราจะเห็นเส้นได้ชัดเจนขึ้นนะครับ กดโอเค ลองเปรียบเทียบดูนะครับ ทีนี้เราก็จะมองเห็นตัวริมฝีปากได้ชัดเจนขึ้นนะครับ เราจะเริ่มต้นจากการ วาดนะครับ ผมจะ นำรูปนี้เป็นตัวต้นแบบในการวาดนะครับ อันดับแรกเราก็คลิกขวา แล้วก็ล็อก Object ไว้ก่อน เราก็มาเริ่มวาดที่ปาก ทีนี้เรา เรามาดูนะครับ ขอให้ นึกตามนี้ ตอนนี้เราจะวาดปาก เราจะวาดที่ ริมฝีปากด้านบนนะครับ เราเราดราฟ เส้นตามไปนะครับ select all node แล้วก็เปลี่ยนให้กับเป็นเส้นโค้ง มันเป็นเส้นโค้งเรียบร้อยแล้วครับ จากนั้นเราก็มาดัด ทีนี้เราจะดูที่ ริมฝีปากบนอย่างเดียวนะครับ เราจะไม่สนใจส่วนอื่น นะครับ นี่ตัดความสัมพันธ์ เราก็ดึงขึ้น นี่เราจะได้เส้นของริมฝีปาก เราจะปิด snap ก่อนนะครับ เพื่อจะให้ เลื่อนได้ง่ายขึ้นนะครับ เราจะดาวเฉพาะตัวริมฝีปากด้านบนนะครับ ทีนี้เราก็มา ลองลงเป็นสีดำเราจะเห็นแนวของ ของตัวปากนะครับ ทีนี้เรามาดูในส่วนของไฮไลท์ก็คือส่วนของแสงสะท้อนนะครับ เราจะวาดเป็นลักษณะใช้เครื่องมือวาดก็คือ Freehand Tool นะครับ วาดเส้นหยักไปหยักมาตามแนวของ ตัวไฮไลท์ที่ปากนะครับ แต่จริงๆเราต้องต้องแต่งให้ให้ค่อนข้างแบบ เส้นเรียบร้อยนะครับ แต่นี่ผมจะทำเป็นดูจะให้ดูนะครับ พอเราวาดในส่วนของลักษณะนี้ได้นะครับ ก็คือ ตัวริมฝีปากบน จะมีสองส่วนก็คือตัวที่เป็นพื้นกับตัวที่เป็นแสงนะครับ ต่อมาเราก็มาวาดตัว ริมฝีปากล่างนะครับ ลักษณะการวาดนี้ก็คือ แบบเดียวกันนะครับ หรือว่าเราจะ copy ตัวข้างบนขึ้นมา ใช้งานเลยก็ได้นะครับ เรา ดูไปที่ขอบของริมฝีปากนะครับ ลองพิจารณาดูนะครับ แล้วก็วาด วาดเส้นไปเลย เราต้องพยายามเดินเส้นให้ให้ตรงกับแบบให้มากที่สุดนะครับ เพราะความเหมือนหรือความต่างก็จะอยู่ที่ว่า เราวาดเส้นนั่นเองนะครับ พอเราวาดริมฝั่งล่างเสร็จแล้วนะครับ อันดับต่อไปที่เราจะทำก็คือจับ เอาไว้แล้ว contour เราจะใช้ วิธี contour inside นะครับ inside สาม step สอง step แล้ว แล้วก็เราก็มากำหนดความหนาของ ตัวเส้นให้กะให้พอสมควรนะครับจะเป็นสาม ลองดูนะครับ เราจะเห็นมีสามชั้นนะครับ เราก็ทำการ arrange base แล้วเราจับสองเส้นนอกนะครับ เส้นนี้กับเส้นนี้ เราต้อง ungroup ตัวนี้ก่อนนะครับ จับเส้นนี้กับเส้นนี้ แล้วเราทำคำ combine จับ เราจะลงเป็นสี แนวปากนะครับอีกด้านนึงก็คือเป็น เป็นเป็นเหมือนสูตรเลยนะครับ แต่เราต้องมาแต่งอีกครั้งหนึ่งนะครับ ถ้าดูใช้ได้เราก็ใช้ไปเลย ทีนี้เราก็มาดูในส่วนไฮไลท์เหมือนเดิมนะครับ เราจะ วาดในส่วนของไฮไลท์ คืออาจจะมีหลายจุด ก็แล้วแต่เราจะแต่งไปเรื่อยๆนะครับ แล้วในส่วนนี้เราก็ลงเป็นสีขาว แล้วก็ตัวนี้จะเป็นสีดำ ตัวนี้จะ เส้นจะไม่ครบเราเห็นว่าเราเติมฟิลแล้วแต่มันไม่เกิด เส้นนะครับจริงๆแล้วเราขยายเข้าไปดูก็จะเห็นนะครับว่าเส้นไม่ต่อกัน แต่เราก็มีวิธีที่ง่ายกว่านั้นก็คือเราจับเส้นไว้นะครับ แล้วเราสั่งให้ auto close curve นะครับมันก็จะ เชื่อมเส้นตรงส่วนที่ตัดให้เรา พอเราได้แนวริมริมฝีปากแล้วนะครับ เดี๋ยวผมจะสมมติว่าได้นะครับคือจริงๆเราต้องมาแต่ง แต่งให้เข้ากับตัวเส้นการที่เราทำเป็นลักษณะสองชั้นนี้ก็คือทำให้ตัวเส้นของปากเนี่ย คือเขาจะไม่ดู ดำปืดนะครับเป็นปากแบบเป็นสวย เราก็จะปรับแต่งทีนะครับ เป็นลักษณะนี้นะครับ